เดี๋ยวดับต่อไปนะครับ ก่อนที่จะขอศีลเราจะอ่านพระสูตรให้ฟังสองพระสูตรนะครับ เชิญนะครับ
ที่จะอ่านต่อไปนี้นะคะ ในเรื่องของการตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดทำอย่างไรนะคะ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือ หนึ่ง มารดา สอง บิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคบประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคบประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสอง นั้นด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสรธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการมากมายเช่นนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยความศรัทธา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ยังมารดาบิดาสามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา คือความพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้วแก่บิดามารดา พระสูตรที่สองผลของการประสบบุญใหญ่ทำบุญอย่างไรให้ได้บุญใหญ่ตามคำสอนพระเจ้าดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าประการฐานะห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือ ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ สอง ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง สาม ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ สี่ ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมแจกจ่ายทานตามสติตามกำลังในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่ ห้า ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ภิกษุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าประการเหล่านี้แล
สวดมรรคมีองค์แปดคือ สัมมา ความชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมา กัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบรับเลยคนต่อไป อ่าคนต่อไปมาเลยมาเลยจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะต้องมีรำอีกเนาะอ่าไปจับไม้ยืนนะฮะ เอาเต็มที่เลยลูกกี่พระสูตร เอาเลย
มรรคมีองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความ ตั้งใจมั่นชอบ
อ่าพระสูตรเดียวเอาไว้รับรางวัลเลยลูกรับรางวัลนะเก่งมากเก่งมากเอาคนต่อไป
สงฆ์ทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
เริ่มใหม่
มรรคมีองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ บทสวดปัจฉิมวาจา ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
อ้าวสองบทใช่ไหมอ่าไปรับรางวัลเลยลูก อ่าอย่าลืมของ อ่าเราเปลี่ยนใหม่นะใครท่องได้เท่าไหร่ท่องรวดไปเลยนะเพราะว่าคำถามจะไม่มีตอนคำถามอาจจะมีเล็กน้อยตอนคำถามนะไอ้ตรงตรงนี้ใครท่องได้เท่าไหร่ท่องไปเลยรางวัลเท่าไหร่ไม่อั้นเลยวันนี้อ่ามาเลย
บทสวดละนันทิคือ สัมมาปัสสังนิพพิทาติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาปฏิตังวิมุตติมุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้
หมดเดียวใช่ไหมอ้าวตบมือหน่อยตบมือตบมือเสียงตบมือหายแล้ว คนต่อไปเชิญ
อานนท์ความที่อาจมีแก่เธอคืออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรานั้นศึกษาพวกเราเแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดี ที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา บทที่สอง ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงถึง จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ภิกษุทั้งหลาย จะไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ จะไม่เพิ่มสอนที่ จะไม่เพิ่มสอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จะสมาทานศึกษา จะสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่ได้บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัด อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ อยู่เพียงนั้น มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ การภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
คนนี้ได้หกพระสูตรรับเจ็ดร้อยสี่สิบบาทตบมือหน่อย อ่ามีผู้สนับสนุนเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านครับชื่อคุณประทีป พัชรานนท์อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรางวัลให้กับเด็กๆอ้าวคนต่อไปเชิญ
บทสวดธรรมวินัยคือศาสดา อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธอ อย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวก เรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเรา ไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดา ของพวกเธอทั้งหลาย โดยการ ล่วงไปแห่งเรา
อ่ามีอีกไหมมีอีกไหมอ้าวสูตรเดียว ร้อยยี่สิบบาทสูตรนี้นะครับอ่าอ้าวคนต่อไป ต่อไปคนต่อไปเชิญ คนผ่านก่อนเนี่ย
บทสวด
ธรรมวินัยคือศาสดา อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดปัจฉิมวาจา ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
ร้อยเท่าไหร่เท่าไหร่ สิบร้อยเจ็ดสิบบาทนะสองพระสูตรเอาตอบคำถามเดี๋ยวออกออกมาก็มายืนมายืนตรงลุงเนี่ยนะมายืนตรงลุงตรงนี้นะแล้วก็ตอบคำถามนะลุงจะถามถามคำถามนะ อ่าคำถามรางวัลสองร้อยบาทโอ้โหจับมือดีซะด้วยถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ได้ยินไหมเมื่อกี้พระอาจารย์ตอบ เอาแม่ อ่าเดี๋ยวเวียนมาใหม่เดี๋ยว เฉลยคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ อ่ารางวัลหนึ่งร้อยบาท โอ้คำถามนี้ถ้าตอบไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย คำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าภาษาบาลีคือคำใด
พุทธวจนะค่ะ
อ้าวถูกต้องตบมือหน่อยรับเลยหนึ่งร้อยบาท ตุ๊กตาไปเลย อ่าอ้าวคนต่อไปใครจะตอบคำถาม มาเลยอ้าวมาเลยลูกมายืนเลย อ่ะจับหนึ่งคำถามก่อน เอาให้ป้าเขาอ่าอ่าหนูหนูยืนหันหน้ามาทางลุงลูกหันหน้ามาทางลุงอ่าหันหน้ามาทางลุง เอาละง่ายรางวัลหนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้หนึ่งตัวด้วยนะครับตัวนี้หนึ่งตัวด้วย
อ้าวตัวนี้หนึ่งตัวพร้อมกับรางวัลหนึ่งร้อยบาทถ้าตอบคำถามนี้ได้ หมู่บ้านพรรณนิภาสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีถามว่ารหัสไปรษณีย์อะไร เออ โอ้ถูกต้องเก่งมากเอาไปเลย หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทด้วยนะ เอาละเริ่มเริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วเอามาเลย มาเลยเอาที่จดมาด้วยก็ได้ เอาโตหน่อย จับหนึ่งคำถาม รางวัลหนึ่งร้อยบาท คำถาม ศาสดาในศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้านะชื่อพระพุทธเจ้าเป็นภาษาบาลีชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ฟังวิดีโอไหม ชื่อย่อๆก็ได้ มันจะมีทั้งชื่อย่อและชื่อเต็มเจาะชื่อย่อก็ได้
พระตถาคตค่ะ
ตถาคตก็ถือว่าถูกต้องรับรางวัลเลยถ้าไม่มีช่วงนี้ อ่ารางวัลหนึ่งร้อยบาทพร้อมขนมนะ เอามีใครจะตอบมาเลย เอารางวัลมีอะไรบ้างตอนนี้เอารางวัลก่อน จับจับคำถามก่อนลูก เออตัวใหญ่ด้วย ปอไหนเนี่ยปอไหน จับไม้ยืนหันหน้ามาทางลุงนะยืนหันหน้าไปหาเพื่อนนะ เพื่อนอ้าวคำถาม คำถามนี้รางวัล รางวัลมีทั้งหนึ่งร้อยทั้งสองร้อยนี่คุณลุงแดงว่าไงครับ อ๋ออ๋อได้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่า คำถามหลังจากได้ยินได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลแล้ววันอาทิตย์หน้าอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ไปที่ไหนไปทำอะไรอ่าถามใหม่ เอาถามใหม่ถามใหม่อ่ะหลังจากได้ยินได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลแล้ววันอาทิตย์หน้าจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปที่ไหนไปทำอะไร ไปวัดนาป่าพงไปฟังธรรมถูกต้อง เอาไปเลยแล้วก็ไปรับสองร้อยบาท เงินไม่เอาได้ตุ๊กตาดีใจจะกลับบ้านแล้ว อ้าวคนต่อไป เอาคนนี้เมื่อกี้เสียโอกาสไปครั้งมาใหม่มาเลย อาจับจับคำถามใหม่เผื่อได้คำถามเดิม อ่าถามว่าไอ้รางวัลสองร้อยบาทนะรางวัลเยอะหน่อยแต่คำถามอาจจะยากไปนิดนึงพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนพวกเราทุกคนท่านมีข้อแตกต่างกับมนุษย์อย่างเราเราอย่างไร บอกมาสองข้อรางวัลสองร้อยบาท ได้ไหม อ่ะ อ่าเป็นผู้ บำเพ็ญบารมีมาเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอ่าข้อข้อที่สองอ่าถูกข้อหนึ่งแล้ว อ่าได้แค่นี้ไปแล้วร้อยบาทเพราะรางวัลมันสองร้อยได้ครึ่งเดียว เอาหยิบขนมไปด้วยหยิบขนมไปด้วย เอาคนต่อไปอ้าวคนนี้มาเลย อ้าวมาเลยอ้าว ออกมาก่อน ไม่ถือรอเลยจับไมค์ยืนรอเลยนะ รางวัลหนึ่งร้อยบาทนะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมรางวัลหนึ่งร้อยบาทกับนม นมและขนมที่วางอยู่เนี่ยนะเลือกเอาตามตามใจเลย คำถามรางวัลหนึ่งร้อยบาทพร้อมกับนมหรือขนมก็ได้แล้วแต่เลือกถามว่ากิจกรรมที่กำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ชื่อกิจกรรมอะไร เมื่อกี้ลุงบอกไปแล้วตั้งแต่เริ่มเลย จำได้ไหมจบได้ไหม
กิจกรรม นำธรรมะ จากพุทธวจนะสู่สู่หมู่บ้าน
อ้าวถูกต้องนะไปรับเลยนะป้าก็อยากแจกอยู่แล้วขอให้ตอบเถอะ โอ้ลุ้นกันน่าดูเลย
อันนี้เป็นคำถามสุดท้าย นะ คำถามสุดท้าย ให้กรรมการช่วยดูด้วยไปห้าร้อยบาทสำหรับเด็กๆนะครับ ดูด้วยใครยกมือก่อนนะครับ เดี๋ยวกรรมการดูด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกันใครยกมือก่อนตอบก่อนนะครับ อ่าเอานะเตรียมตัว เอามือจับหูไว้กรรมการดูนะครับใครยกมือก่อนตอบก่อนห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่ง ห้ามยกก่อนนะใครยกก่อนฟาวนะเด็กๆนะ ชื่อของพระเจ้าเป็นภาษาบาลีเต็มๆว่าอะไร คณะกรรมการชี้คนนี้นะครับห้าร้อยบาทเตรียมนะครับพูดให้ฉะฉานตรงๆเลยชื่อของพระเจ้าเป็นภาษาบาลีเต็มๆว่าอะไรตอบ
ตถาคต อรหังตะ สัมมาสัมพุทธะ
ถูกต้องเอาไปห้าร้อยบาทครับ เอาเลยไปรับเลย สุดท้าย สำหรับเด็กละ เอาผู้ใหญ่เหรอ เอาผู้ใหญ่นะครับยกมือนะครับเอากรรมการดูด้วยนะครับสุดท้าย ตะกี้เฉลยไปแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอามา มาเลย เอามา โน่นเขายกแล้ว กรรมการชี้ไปโน่น จะได้ตัวนี้นะครับ อาตอบนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ถูกต้องครับรับสิ่งนี้ไปเลย พุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ หมดหรือยังครับรางวัล ตอนนี้ผู้ใหญ่จะเอาสักรางวัลไหมจะได้เต้นแล้ว ผู้ใหญ่ห้าร้อยบาทนะครับ เตรียมตัวยกมือนะครับ พระพุทธเจ้ายกยกให้กรรมการดูด้วยนะใครยกมือนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับสี่ข้อมาเลย เป็นคำถามสุดท้ายจริงๆ เอาถามใหม่นะ พุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ถามว่าสี่ประการมีอะไรบ้าง ถูกต้องครับรับรางวัลไปเลย ก็ขอยุตินะครับการตอบคำถามและท่องพระสูตรเพราะประธานบอกว่าเวลามีน้อยพวกเราจะได้เต้นกันแล้วเพราะผู้ใหญ่จะกลับโอเคครับขอขอบคุณอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ